สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ พามาชมฟืมสองตะกอที่ลูกค้าเพิ่นส่งมาซ่อมฟันเด้อค่ะ ก็เก็บเขาให้เรียบร้อย เก็บตะกอให้เรียบร้อย พร้อมส่งกลับแล้วเด้อจ้า เบิ่งค่ะ ตามที่ศรชี้อยู่ก็คือฟืมลูกค้าที่ส่งมาที่แข้วมันฮ้างเป็นจ่องป่องแก่งแป้งเด้อค่ะ แม่บุญหลายก็ได้ซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซ่อมแล้วก็เก็บเขาให้พร้อมค่ะ พร้อมส่งกลับลูกค้าค่ะ เก็บเขาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ งามคักค่ะ ซ่อมให้พร้อมค่ะ ซ่อมแข้วให้พร้อม ที่มันอ้าจ่องป่องแก่งแป้งก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ งามบักอย่างคักเลยค่ะ สำหรับฟืมลูกค้าส่งมาเก็บตะกอใหม่สองตะกอ ซ่อมแข้วซ่อมฟันให้พร้อม มันฮ้าง มันอ้า ทอไปเนื้อผ้าก็บ่งามเด้อค่ะ เนื้อผ้าก็เป็นแสกเป็นทาง ถ้าแข้วฟืมเฮาบ่งามบ่ดีจ้า ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ขอบพระคุณ